สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิตปูนปั้นพบกับป้านิตอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ป้านิตพาทำกระถางที่มีลวดลายด้านนอก เดี๋ยวตามมาดูกันคลิปนี้ป้านิตจะพาทำกระถาง ที่มีลายด้านนอกของกระถางนะคะเพื่อนๆมาทำกันเลยค่ะ ปูนนะคะป้านิตใช้ปูนผสมเสร็จเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำอย่าให้เหลวนะคะเพื่อนๆถ้าเหลวแล้วมันจะปั้นไม่ติดนะคะ จากนั้นเราจะเอาไปลง บนพิมพ์นะคะพิมพ์ที่มีรอย ลวดลายด้านในแบบนี้นะคะเพื่อนๆมันจะมีลวดลายด้านในด้านนอกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ เอาปูน มาลงนะคะ เอาปูนมาใส่ในพิมพ์ของเราแล้วก็กดไปด้านข้างก่อนนะคะเพื่อนๆ กดไปด้านข้างก่อนค่ะ ใครถนัดใช้เกียงก็ใช้เกียงเลยนะคะเพื่อนๆ ป้านิตไม่ถนัดใช้ ป้านิตไม่ชอบใช้ เนี่ยค่ะกดไปเลยนะคะ กดด้านข้างก่อนนะคะ เราก็สังเกตดูด้วยว่าด้านข้างที่เรากดเข้าไปด้านไหนมันไม่เสมอกันนะคะ เราก็ พยายามกดให้มัน เท่ากันให้มันเสมอกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ตอนนี้ป้านิตจะเคลือบ รอบๆอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะให้ ขอบ ของกระถางด้านบนเนี่ย มีความหนาขึ้นนะคะ ก็ปะปูนลงไป อีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าด้านบนเนี่ย มันจะบางกว่าด้านล่างนะคะ ก็ปะปูนลงไปแล้วก็เกลี่ยให้มันเรียบนะคะเพื่อนๆ ให้มัน ให้มันทั่วๆไปทั้งกระถางเลยนะคะ เมื่อเราปาดด้านข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็ผสมปูนนะคะ เอามาเทลงตรงก้นกระถางนะคะ เทลง ตรงก้นกระถางแล้วก็เกลี่ยให้เรียบนะคะ ในขณะที่ปาดด้านข้างกระถางใครถนัดใช้เกียงใช้เกียงได้เลยนะคะเพื่อนๆ ใครถนัดใช้มือใช้มือได้เลยนะคะแต่ป้านิดแนะนำว่าถ้าใช้มือ ให้เรา ทาน้ำมัน หรือทาโลชั่น ที่มือเราก่อนนะคะเพื่อนๆเมื่อเรา ทำกระถางเสร็จแล้ว ล้างมือให้สะอาดแล้วก็ทาโลชั่น หลายๆรอบนะคะเพื่อนๆก็จะทำให้มือเรา ไม่แห้งไม่หยาบกร้านนะคะ เนี่ยค่ะเกลี่ยไปให้รอบแบบนี้ เรียบร้อยแล้วปาดเรียบร้อยแล้วสวยงามแล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันแห้งนะคะเพื่อนๆค่อยถอดพิมพ์ออกนะคะ กระถางใบนี้เซ็ตตัวพร้อมที่จะเอาออกจากพิมพ์แล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่อยๆค่อยๆแซะค่อยๆแงะด้านข้างของพลาสติกที่ใช้เป็นพิมพ์นะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะได้ให้มันมีอากาศเข้าไปด้านในนะคะ แล้วค่อย ดึงพิมพ์ออกนะคะ ค่อยๆแงะออกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วมันจะมีอากาศเข้าไปด้านในข้างของ พลาสติกกับ กระถางปูนนะคะเพื่อนๆแล้วมันจะเอาออกได้ง่ายๆเลยนะคะ เมื่อ แซะรอบด้านแล้วมันก็จะยกขึ้นง่ายๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นลายเห็นไหมคะเป็นลายด้านข้างเนี่ย เป็นลายด้านข้างตาม ตามแบบของ ของไอพิมพ์นะคะเพื่อนๆเนี่ย เป็นลายแบบนี้เห็นไหมคะสวยไหมอ่ะ ปณิดว่ามันสวยดีนะคะมันเป็นลายดีอ่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือผลงานอีกชิ้นหนึ่งของป้านิดนะคะเพื่อนๆ จากนั้น เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ กระดาษทรายขัดด้านข้างไปเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้มันเรียบนะคะขัดตรงเนี้ย ขัดตรงขอบมันนี่นะคะ กดขัดตรงขอบมันให้มันเรียบนะคะเพื่อนๆแต่ของป้านิดไม่รู้คุณลุงเขาเอากระดาษทรายไว้ไหนนะคะหาไม่เจอ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะนี่สวยแล้วนะคะ เนี่ยง่ายๆเองนะคะเพื่อนๆมันก็จะได้ออกมาเป็นลายที่สวยงามด้านข้าง นะคะ นี่ไงคะเพื่อนๆกระถางอีกใบของป้านิตนะคะมันจะเป็นลวดลายตามพิมพ์นะคะทำตามป้านิตได้เลยนะคะ สวยงามน่าใช้ทีเดียวนะคะอันนี้ป้านิตจะเอาใส่บอนไซนะคะเพื่อนๆหรือไม่ก็จะใส่อ่าซัคคิวเลนต์ใส่ อ่าแคคตัสที่เป็น สวนถาดนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้หากชอบฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามให้ป้านิตด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ